ข่าวแรกนะครับพามาดูการแข่งขันกีฬากันสักหน่อยฮะในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับโดยล่าสุดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬครับมีการเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ ที่หอประชุมสำราญรมย์โรงเรียนบึงกาฬนายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 12 ปีที่ 35 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬ แขกผู้มีเกียรติและก็ทีมวอลเลย์บอลจากโรงเรียนต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ครับ นายมนัส มะเสผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าตามที่จังหวัดบึงกาฬได้รับเกียรติจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเชิญร่วมดำเนินการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 12 ปีที่ 35 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยมอบหมายให้สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬเป็นหน่วยประสานและดำเนินการจัดการจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีนักกีฬาและผู้สนใจกีฬาวอลเลย์บอลในระดับต้นๆของประเทศอีกทั้งยังมีศักยภาพมีความพร้อมทั้งด้านของสถานที่การจัดการแข่งขันสถานที่พักการคมนาคมมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจความเป็นอยู่ที่ดีอีกด้วยโดยมีทีมวอลเลย์บอลจากโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันแบ่งออกเป็นประเภททีมชายจำนวน 25 ทีมประเภททีมหญิงจำนวน 17 ทีมรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 42 ทีมมีการแข่งขันกันนะครับระหว่างวันที่ 30 สิงหาถึงวันที่ 6 กันยายนนี้โดยสนามกีฬาของโรงเรียนบึงกาฬและโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์เป็นสนามจัดการแข่งขันสามารถที่จะไปรับชมการแข่งขันนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับ ไลฟ์ผ่านทางเพจสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยสามารถที่จะเข้าไปติดตามการถ่ายทอดสดไลฟ์นะครับรวมถึงการถ่ายทอดสดย้อนหลังได้นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา